นี่โพสต์แล้วถ่ายรูป
โพสแล้ว
เมียโทรมา
ครับ ครับ
ฮัลโหล
ตอนนี้นะครับช่วงเช้านะครับผมพอดีมางานเลี้ยงนะครับก็เลยผ่านสวนอีกสวนนะครับ ตอนนี้นะครับจันทบุรีนะครับนี่ นะครับขึ้นลูกแล้วนะครับนี่ต้นติดเดียวนะครับ นะครับ ฮะนี่ติดเดียวครับ ขึ้นลูกรวดเร็วมากครับฮะนี่เรานับกันได้เลยนะครับอย่างนี้เราแต่งไว้แล้วฮะ1 ลูก 2 ลูก 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 9 20 21 22 23 24 25 26 27 29 30 31 32 40 41 42 43 44 45 46 47 19 50ฮะต้นแค่นี้นะครับ ตอนนี้เราเอาไว้50 ลูกก่อนนะครับ นะแต่เรา เดี๋ยวเรายังต้องเลือกออกนะครับเราคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะเอาไว้ไม่ต่ำกว่า25 ลูก ดูนะครับ ลูกนี้นะฮะไม่สวยครับผมว่าออกหนึ่งลูกนะครับอันนี้ไม่สวยก็ออกหนึ่งลูกนะครับ
อ๋อเราต้องมาคัดลูกที่ไม่สวยออกด้วยใช่ไหมครับ
ไม่สวยนะครับเราก็จะแต่งออกอย่างนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็ไม่สวย
ต้นนี้ประมาณกี่ลูกได้ครับลูกพี่ลูกต้นนี้
เราคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก25 ลูก
อ๋อ
นี่นะครับ เราก็จะแต่งลูกที่ไม่สวยออกไปนะครับ
นี่คือวิธีการแต่งลูกเลี้ยงลูกไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มแต่งไปเรื่อยๆนะครับ
ต้นนี้ประมาณกี่ปีครับต้นนี้
ต้นนี้ อยู่ที่3 ปี
สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับวันนี้ก็ป๋าแสวงก็มาไลฟ์สดการ ที่ว่าเราจะเก็บลูกไว้นะครับ
ผมบอกเลยนะครับต้นนี้เนี่ยถ้าออกโดยธรรมชาตินี่บอกเลยนะครับยังไม่ออกนะครับ
คัดลูก สวัสดีคนดูที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ อันนี้เราฉีดสารแพคโคนะครับ
ครับ
แรงนี้นะครับ มาไกลๆ ครับ แปลงนี้นะครับเราฉีดสารแพคโคนะครับ อยู่ที่อัตรา 25% นะครับ 1,000 ลิตรต่อแพ็คโค3 ลิตรนะครับ 25% นะครับ นี่นะครับถ้าเรา
กลมสวยนะ
ทำล่วงหน้าก่อนประมาณ จันทบุรีนี่ก็น่าจะอยู่ที่ กรกฎานะครับกรกฎาหรือสิงหาแต่แปลงนี้ผมฉีดสิงหานะครับ จริงๆเนี่ยเราต้องฉีดกรกฎานะครับ ถ้าเราเก็บใบดีๆเนี่ยนะครับเราก็จะ ออก รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็คือ รุ่นแรกของจันทบุรีครับพูดตามหลักแล้วก็คือไม่มีใครมีนะครับ หรือจะเป็นรุ่นรองต่อไปก็คือเป็นรุ่นนี้ นะครับอันนี้ก็รุ่นทุเรียน3 ปี 4 ปีเหมือนกันนะครับ นี่ออกรุ่นนี้นะครับ นะฮะ ก็มีบางรายบอกว่า อย่ามาหลอกขายยากันดีกว่านะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ผมโดย ตอนที่ผมจะฉีดผมก็ใช้ตัวซอมบี้นะครับนี่นะครับ ฝังเข็มไปก่อนอันนี้เราพอเราออกดอกเสร็จนะครับเราก็เอาซอมบี้เนี่ย หรือออกมาอีกนะครับ นะฮะ โดยที่ให้ใบนะครับ อัดน้ำอัดปุ๋ยสูตรเสมอลงไปให้ใบขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็นี่นะครับ ปกติเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับของเราออกทุกต้นนะครับ เราไม่ได้ออกต้นเดียวนะครับ ทำอย่างไรนะครับ จะประสบความสำเร็จก็คือต้องมีสารแพคโคนะครับบิวทาโซนนะครับ มาควบคุมการเจริญเติบโตเพื่อให้ออกดอกอย่างรวดเร็วนะครับ และต้องมีซอมบี้รักษาต้นนะครับ นี่นะครับเรามาดูตรงนี้กันครับตรงนี้ก็ ช่วงนี้ก็เป็นหางแย้ไปแล้วนะครับ นะฮะหางแย้อันนี้ก็ถือว่ายังเป็น รุ่นแรกๆของจันทบุรีนะครับ ถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จันทบุรีก็น่าจะรุ่นนี้ก็จะสัก 30% นะครับทั่วไปนะครับ นะฮะก็ เรามาดูได้ทุกต้นนะครับภาพรวมของเรานะครับ นี่ครับ เนี่ยทำไมถึงผมต้องปลูกตรงนี้อีกนะครับผมปลูกตรงนู้นว่ามันตรงนี้มันยังห่างอยู่เลยนะครับเลยผมก็จะเอาอีกนะครับ เรามีต้นเท่าไรถ้าเราปลูกไม่ตายนะครับเราก็จะได้ น้ำหนักเพิ่มขึ้นจริงๆเนี่ยต้นขนาดนี้นะครับ5 ปี4 ปีเนี่ยกว่าจะ 6-7 ปีนี่เรารวยไปแล้วนะครับบางคนบอกว่า ต้องปลูกห่างนะครับ ถามว่าต้นนี้ กับ ระยะต้นนี้2ต้นนี่นะครับ กว่าจะชนกันนี่10 ปียังไม่ชนเลยครับผมก็เลยตัดปัญหาปลูกไปอีก2ต้นเลยครับ นะครับพื้นที่เราก็ไม่เปลืองปุ๋ยก็ไม่เปลืองยาก็ไม่เปลือง นะครับเนี่ยดูนะครับ ทำอย่างไรถึงจะให้ออกดอกทุกต้นนะครับ นี่นะครับอันนี้2ต้นคู่นะครับ นี่2ต้นคู่ครับก็ออก2ต้นเลยครับ อันนี้ก็จะช่วย รับลูกได้เยอะหน่อยนะครับเพราะมี2ต้นนะครับ ก็เรามาดูภาพรวมนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เริ่ม ฉีดให้ ติดลูกนะครับให้ลูกกลมนะครับ วันนี้ก็คนงานกำลัง ลากสายกันอยู่นะครับนี่ครับ ฮะ ก็ ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ฮะ เราก็คงพยายามอธิบาย ลูกค้าเราไปเรื่อยๆนะครับว่าเราทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันทั้งสวนนะครับ ว่า เราทำแล้วเราเหมือนราคาคุยหรือเปล่าครับ มาดูนะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับ ตอนนี้ทุเรียนขนาดนี้ก็ไม่เกิน5 ปีนะครับ ปี 4เข้าปี 5นะครับแล้วก็บางต้นก็4 ปีนะครับ กิ่งนะครับเอาไว้พอสมควรนะครับ อย่าเอาไว้เยอะเกินนะครับ ถ้าเยอะเกินเนี่ยนะครับมันก็เวลาเรา จะโยงหรือเราจะตัดแต่งกิ่งหรือเราจะขึ้นไปทำอะไรเนี่ยมันก็ ทำลำบากนะครับ เราดูต้นนี้กันนะครับ นี่ครับต้นแค่นี้ก็เอาแล้วนะครับ บางคนบอกว่ามันคุ้มหรือเปล่า ผมตอบได้เลยครับว่าคุ้มครับ ต้นขนาดนี้เราก็ไว้30 ลูกนะครับ ลูก3 กิโลนะครับ30 ลูกก็100 โลแล้วครับ ราคาทุเรียนตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับ ภาคใต้ตอนนี้กิโล180นะครับ190จันทบุรี150 บาท60 บาทนี่ตัดรวมๆนะครับตอนนี้ถ้าคัดก็อยู่ประมาณ107 108เหมือนกัน นะครับ เนี่ยเราดูนะครับของเราอย่างนี้ครับ ทุกต้นนะครับ เราออกทุกต้นนะครับ ส่งไปทางไหนก็ได้ครับ อันนี้เราไม่ได้ของโม้นะครับ อันนี้ของแท้นะครับ ถ้า ไม่เชื่อก็เข้ามาได้มาดูได้นะครับ เมื่อก่อนนี้ผมกลัวเรื่องความจนมากเลยครับ แต่วันนี้ผมเจอซอมบี้ นะครับเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยความจนไม่มีแล้วครับหมดครับถ้าทุเรียนยังราคาขนาดนี้นะครับ นะฮะ ออกทุกต้นครับนี่ครับ นี่ดูกิ่งผมนะครับผมจะตัดไว้ไม่ให้เสียกำลังเวลาออกดอกหรืออะไรเนี่ยจะออกง่าย แล้วเวลาเราไว้เนี่ยนะครับ เราจะไว้กิ่งหลักเลยนะครับ นะฮะนี่ดูครับ กิ่งหลักก็คือนะครับ เมื่อเราปัก เข็มแล้วเนี่ยนะครับ ดอกก็จะไม่ออกที่อย่างนี้แล้วครับหมดนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับทำสารนะครับคนกลัวที่สุดคือ รื้อสารไม่ได้ดอกก็จะออกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คำว่าดอกไม่ออกเนี่ยไม่มีครับมีแต่ออกเกินแล้วออกจะตายนะครับ แต่ถ้าเรามีซอมบี้นะครับ เราก็จะไม่ให้มันออกตรงนี้นะครับเราจะออกเฉพาะที่เราต้องการอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก็ดูภาพรวมนะครับดูใบนะครับ บางคนบอกทำทุเรียน10 ปีแล้วนะครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่มีลูกไม่มีดอก ปรึกษาเราได้นะครับร้านป๋าแสวงการเกษตรนะครับ ของจริงครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คนเข้ามาดู40แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมครับ อันนี้นะครับดูต้นนะครับ ใครบอกว่าต้นขนาดนี้เอาไม่ได้ครับไม่จริงครับ อ้าวตอนนี้ออกรุ่นหลังก็เอายังเอาอีกครับ นะครับเอาทุกต้นนี่ครับ วิธีการทำทุเรียนให้ประสบความสำเร็จคือยังไงครับ ดอกตุ่มขนาดนี้นะครับยังไม่บานเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไป ฉีดยาเร่งใบให้แก่เร็วเพิ่มน้ำไปนะครับก็ใบอ่อนขึ้นอย่างนี้ครับ ใบอ่อนขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยดอกบานก็พอดีใบแก่เหมือนต้นนี้นะครับ ใบแก่ดอกบานคือติดนะครับนี่ วงจรชีวิตของ ทุเรียนนะครับ ที่ทำไงถึงจะให้ดอกบานให้ออกดอกใบเร็วได้ต้องเจอตัวนี้ครับซอมบี้ครับ แสดงว่าซอมบี้ มีประโยชน์ครับ ฮะ ชาวสวนบอกว่าบางคน ไม่ออกดอกนะครับ เจอซอมบี้เข้าไปนะครับ ไม่ทำสารก็ออกดีครับ นะฮะนี่นะครับทุกต้นนะครับ เราให้ลูกค้าดูนะครับว่าเรื่องรากเน่าโคนเน่าเรามีไหมครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก600-700 ต้นนะครับนี่ดูใบครับ นี่แล้วก็จะออกแต่กิ่งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับออกกิ่งแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เรามาดูฝั่งนี้มั่งครับ ครับ นี่ต้นขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่เว้นนะครับ ผมคิดว่าสมัยก่อน เราจนนะครับ ถ้าทุเรียนจะตายก็ให้มันตายไปแต่เราอย่าจนนะครับ ถ้าเรามัวแต่รอนะครับ เราก็ไม่ได้เงินนะครับ สิ่งที่ไม่เชื่อนะครับเราก็ต้องเชื่อนะครับ นี่นะครับทั้งสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปภาพรวมที่ แถวนี้ก็จะต้น เล็กหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูที่ต้นที่สมบูรณ์นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับ ฮะ ถ้าใครเข้ามาติดตามนะครับ ป๋าแสวงการเกษตรนี่นะครับ ก็ ผมบอกเลยถ้ามีทุเรียนนี่นะครับ นี่ออกดอกนะครับดูโหนะครับดอกเยอะมากครับ แล้วของเราเนี่ยนะครับปักซอมบี้ไปเนี่ยผมไม่ได้พูดเลยนะครับ ออกแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่กิ่งที่แรกของผมเยอะมากผมก็ตัดออกเหมือนกันครับ อันนี้เราปักซอมบี้ไปแล้วครับเราดู นะครับนี่กำลังออกดอกอีกนะครับนี่ฮะ นี่ออกดอกอีกแล้วครับ นี่ ซอมบี้เป็นเหตุสังเกตได้ครับ เนี่ย เราไม่รู้ว่ารุ่นไหนจะออกไม่ออกนะครับ แต่เราบอกว่า ของเราต้องออกครับ ถ้าไม่ออกดอกก็คือไม่ได้ตังค์ครับ ครับ เขาบอกปีนี้ปัญหาเรื่องทุเรียนไม่ค่อยออกดอกกันนะครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับของเราหนาวร้อนไม่กลัวครับ นี่นะครับเรื่องหนาวเรื่องร้อนไม่ต้องกลัวกัน นะฮะนี่ใบอ่อนขึ้นนะครับนี่ เสร็จปุ๊บนะครับดอกก็ยังไม่บานนะครับ พอดอกบานนะครับใบก็แก่พอดีนะครับอันนี้นี่สูตรตามสูตรครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ร้อยทั้งร้อยนะครับ นี่ครับ ดูนะฮะ อันนี้ต้นใหญ่หน่อยนะครับอันนี้สมบูรณ์นะครับ อย่างนี้ก็ต้องมีถึง 40-50 ลูกนะครับต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ เวลาตัดแต่งกิ่งผมจะแนะนำว่านะครับ ควรเอากิ่งที่เราเอาไว้ลูกเลยนะครับเพื่อไม่ให้แย่งอาหารนะครับ นะฮะเนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรามีกิ่งเยอะแย่งอาหารนะครับ จริงๆเนี่ยต้นเนี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยดอกก็จะไม่ออกเนี่ยนี้ออกพอนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็พอแล้วครับ ฮะปกติมันยังไม่ออกนะครับนี่ออกรุ่นหลังนะครับเนี่ยรุ่นหลังนะครับนี่แต่ก็ออกไงเพราะเราตัดแต่งกิ่ง พอเหมาะพอควรนะครับ ดอกก็จะออกหมดนะครับ นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยทีแรกไม่ออกดอกนะครับโดนซอมบี้เข้าไป นะครับนี่ยังออกตามมาอีกนะฮะยังออกอีกนะครับหนาวๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยออกหมดครับ ครับ ก็ ใครไม่เข้าใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 094-465-1997 นะครับ เบอร์ป๋าแสวงนะครับ หรือว่า อยากทราบข้อมูลเชิงลึกนะครับ ก็โทรติดต่อได้เลยนะครับ โดยตัวผมเองนะครับ ยินดี ให้ความรู้แก่ทุกท่านครับตอนนี้ทุเรียน ถือว่าเป็นผลไม้ที่ ยังต้องการอีกมากมายนักนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ช่วยด้วยนะครับส่งกันไปแบ่งความรู้กันนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เอาเป็นตอนๆกันไปนะครับ โอเคครับ